สวัสดีค่ะ เรามาชมการจัดการพื้นที่รกๆให้เป็นสวนเล็กๆของ KhunYaTuaLek ต่อกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้คุณย่าขอใช้ภาพแบบ speed นะคะ คุณย่าจะอันดับแรกก็คือผสมทรายกับปูนเทใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ขนทรายกับปูนไปผสมกันตรงนั้น เพราะว่ามันสะดวกกว่าค่ะ work กว่า จากนั้นคุณย่าก็ปรับเกลี่ยพื้นที่นะคะ แล้วก็วาดรูปแปลงเพื่อที่จะก่อบล็อกปลูกต้นไม้นะคะ ในพื้นที่ที่จะทำวันนี้ค่ะ ตอนนี้คุณย่าก็จะทำการวางก้อนอิฐนะคะ ให้มันเป็นรูปร่างของแปลงนะคะ พร้อมกับเกลี่ยแปลงไปด้วยนะคะ สำหรับก้อนอิฐนะคะ ก้อนอิฐที่ใช้วางขอบแปลง คุณย่าก็เก็บเอาบริเวณข้างๆเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเดิมนะคะเราปูก้อนอิฐไว้นะคะ แล้วทีนี้หญ้ามันก็ลุก หญ้ามันก็ขึ้นท่วมก้อนอิฐหมดเลย ก็เลยต้องใช้ก้อนอิฐเก่าเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์อีกทีนะคะ ก็โดยการเอามาใช้เป็นทำเป็นขอบแปลงนะคะ คุณย่าก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะต้องวิ่งไปเก็บก้อนอิฐ แล้วก็วิ่งเอามาก่อเป็นขอบอีกนะคะ แล้วก็เกลี่ยแปลงไปด้วยนะคะ ที่ไอ้ตรงบริเวณที่มันไม่เรียบนะคะ ตอนนี้เราก็ก่อจะได้2แปลงแล้วนะคะ ใกล้สำเร็จแล้วค่ะคุณย่า รูปร่างของแปลงปลูกต้นไม้นะคะ ของสวนเล็กๆของคุณย่า แล้วก็มาถึงขั้นตอนการผสมทรายกับปูนนะคะ เพื่อใช้เป็นปูนซีเมนต์นะคะ ประสานก้อนอิฐที่เราจะใช้ก่อบล็อกค่ะ แล้วคุณย่าก็เริ่มก่อบล็อกขอบแปลงปลูกต้นไม้นะคะ โดยใช้อิฐนะคะ กับปูนประสานกันให้แข็งแรงนะคะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เราทำวันนี้สองแปลงนะคะ สองแปลงนี้ก็ใกล้สำเร็จแล้วค่ะ ใกล้สำเร็จแล้ว ก่อแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้แปลงปลูกต้นไม้มา3แปลงแล้วค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ฝนตกด้วยค่ะ แต่ว่าคุณย่าไม่กลัวหรอก ทำได้อยู่แล้ว บริเวณรอบใต้ต้นไม้ คุณย่าก็ใช้ก้อนอิฐนะคะ เศษอิฐก่อรอบๆกันดินไหลลงมาค่ะ จากนั้นก็เทปูนนะคะ บริเวณด้านนอกขอบแปลงนะคะ ซึ่งพอคุณย่าเทปูนไปได้บ้าง ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆอีก คุณย่าก็เลยต้องใช้ผ้าพลาสติกเห็นไหมคะ คลุมไว้เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ปูนกับทรายมันก็จะแยกตัวออกจากกันนะคะ แล้วประสิทธิภาพในการป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นมาอีก มันก็จะไม่ดีนะคะ ตอนนี้คุณย่าก็เลยต้องเทไปคลุมผ้าไปอะค่ะ วันนี้คุณย่ามอมแมมมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนก็ตกนะคะ แล้วก็คลุกกับทรายกับปูนนะคะ มอมแมมเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้คุณย่าตั้งใจจะให้เสร็จวันนี้เลยอะค่ะ ในที่สุดการเทปูนก่อแปลงก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนที่ 3 ของวันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือผลงานของส่วนที่ 3 ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KhunYaTuaLek ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube KhunYaTuaLekTonMaiYim ค่ะ